ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย ในวาระที่จะขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้า เชิญกระแสพระราชดำรัส พระราชทานพรปีใหม่ มายังท่านเป็นการพิเศษ เพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสกล่าวขอบใจท่าน ที่มีน้ำใจไมตรี แสดงความปรารถนาดีต่อข้าพเจ้า ในการที่ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นมกุฎราชกุมาร กระแสพระราชดำรัสที่พระราชทานมายังท่านมีว่า ตลอดปีที่แล้วทุกคนต้องต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามต่างๆมาเป็นอันมาก ด้านการต่อสู้ผู้รุกราน เจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจและพลเรือน ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักหน่วง โดยเต็มกำลังความสามารถ ในการดำรงและรักษาความมั่นคงความสงบสุขของบ้านเมืองและประชาชน นอกจากนี้ ยังมีราษฎรชายหญิงอีกเป็นจำนวนไม่น้อย อาสาสมัครเข้าทำการป้องกันประเทศ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางราชการ ด้วยความกล้าหาญและเสียสละอย่างสูง เขาเหล่านั้น ควรได้รับความยกย่องสรรเสริญ เสมอด้วยวีรชนไทยในอดีตโดยแท้ ในด้านการประกอบอาชีพของประชาชนนั้น เกษตรกรหลายจังหวัด ต้องแปลง เนื่องมาจากความวิปริตของลมฟ้าอากาศ หลายฝ่ายต้องร่วมมือกันปฏิบัติการแก้ไขอย่างเต็มมือ จึงสามารถบรรเทาความเดือดร้อนนั้นไปได้ สำหรับการปกครองประเทศ ก็ได้ดำเนินการที่สำคัญ ต่างต่างประการ เพื่อมาซึ่งการปกครองที่ถูกต้อง ตามระบบแบบแผน พร้อมทั้งความเป็นปกติเรียบร้อยในแผ่นดิน ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม เป็นผลสำเร็จขั้นหนึ่งของความพยายามทั้งนั้น อุปสรรคต่างๆมีท่าทีที่จะคลี่คลายดีขึ้นเป็นลำดับในปีใหม่นี้ จึงทรงขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งความหวัง ตั้งความเพียรพยายามอันมั่นคงไว้ เพื่อที่จะต่อสู้ช่วยตัวเองให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ให้แต่ละคนมุ่งมั่นประกอบหน้าที่การงานทุกๆอย่าง ด้วยความอุตสาหะพยายาม ด้วยความสุจริต รักษาความสามัคคีในหมู่ไทยไว้ให้แน่วแน่ โดยยึดเอาประโยชน์ส่วนรวมของชาติบ้านเมือง เป็นจุดประสงค์อันอุดม ทรงขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพเลื่อมใส ให้อภิบาลรักษา ท่านทุกๆคน ให้พ้นจากทุกภัยทุกประการ บันดาลให้เกิดความสวัสดีพร้อมทั้งกำลังกายกำลังใจ กำลังปัญญา ที่จะประกอบการงาน เพื่อยังความร่มเย็นเป็นผาสุก และความเจริญวัฒนาให้เกิดแก่ประเทศชาติไทย ให้มีความสุขกายสุขใจ และประสบสิ่งพึงปรารถนาตลอดศกใหม่นี้ ขอท่านทั้งหลาย ได้รับทราบกระแสพระราชดำรัส และรับพรพระราชทาน โดยทั่วกัน สำหรับตัวข้าพเจ้านั้น ขอขอบใจท่านเป็นที่สุด เพราะได้ทราบและได้เห็นเป็นแน่ชัดแล้วว่า ท่านทั้งหลาย มีไมตรี มีความหวังดีในตัวข้าพเจ้าด้วยใจจริง มิตรจิตและความเอื้ออารีของท่านครั้งนี้ ทำให้ข้าพเจ้า เกิดปิติตื้นเต็มใจยิ่งกว่าครั้งใดๆ ข้าพเจ้า ขอรับไมตรีนี้ไว้ด้วยใจจริงเช่นกัน ทั้งขอสัญญากับท่านว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตัวปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่าง ให้สมกับตำแหน่งและฐานะ โดยเต็มกำลังสติปัญญาและความสามารถ ในโอกาสที่จะขึ้นปีใหม่นี้ ขอท่านจงได้รับความปรารถนาดีของข้าพเจ้า และประสบความสุขความเจริญความสำเร็จประสงค์ทุกๆประการ